กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง ดอกไม้ในมือมาร ตอนที่เจ็ด เขาเป็นของฉัน เสียงหนึ่งดังก้องในหัว กลบเสียงชื่นชมยินดีในโถงการแสดง บุษบาลุกขึ้นยืนอัตโนมัติ เมื่อผู้คนรอบข้าง ลุกยืนปรบมือเป็นเกียรติแก่นักดนตรีก้องโลก เขามีผู้หญิงคนอื่นมากมาย เราเป็นเพียงคนที่ผ่านทางเท่านั้น ภาพนางแบบสาว โน้มร่างกระซิบข้างหูมิคาอิน ภาพชายหนุ่มหัวเราะให้กับเสียงหวาน ถ้าเช่นนั้นคงไม่จำเป็นแสดงตัวเพื่อตัดความสัมพันธ์ ในเมื่อตัวเขาเองไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้แม้แต่น้อย เลน่า พวกเขาเดินออกกันแล้วนะ เสียงคริสดังขึ้น บุษบาเหลียวมอง จึงเห็นผู้ชมในโถงดนตรีทยอยเดินออก ร่างระหงนิ่งงัน แหงนมองไปทางที่นั่ง วี ไอ พี อีกครั้ง ไร้ร่างของพวกเขาทั้งคู่ ค่ะ กลับกันเถอะ ดวงหน้าหวานซึ้ง เผือดสีเล็กน้อย เดินตามคริสโตเฟอร์ออกมาจากโถงแสดงดนตรี ชายหนุ่มได้จังหวะ จับมือเล็กของบุษบาทันที เมื่อมีคนเบียดแทรกตัว จนร่างระหงของเธอเอนจนเกือบล้ม เป็นไงบ้างครับ ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยมือเธอค่ะ อ้าว คริส เสียงหวานใสสำเนียงอเมริกันดังขึ้นด้านหน้า เวนดี้ น้ำเสียงทุ้มต่ำของคริสฟังดูไม่ค่อยดีนัก คล้ายหงุดหงิด มาดูงานแสดงดนตรีด้วยกันเหรอเนี่ย ใช่ ผมเป็นคนชวนเลน่ามาเอง แล้วไม่เห็นชวนเวนดี้บ้าง เวนดี้เห็นเดินเข้างานกันไป เลยมาดักรอ บุษบาเริ่มใจคอไม่ดีทันที เอี้ยวหน้ามองคริสโตเฟอร์ สีหน้าเจื่อนลงเช่นกัน ฉันว่าฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่า ไว้เจอกันนะคริส เวนดี้ เธอตัดสินใจรีบพาออกจากคนทั้งคู่ หางตาเห็นเวนดี้ปรีเข้าหาคริสโตเฟอร์ทันที รอบถอนหายใจ แล้วยกข้อมือดูเวลา ยังพอมีเวลาเหลือให้เดินเล่น เรือสำราญขนาดใหญ่ ยาวกว่า สามร้อย เมตร ลิฟต์ภายในแต่ละจุด รวม สิบเจ็ด ตัว แบ่งออกเป็นชั้นๆ บุษบาขึ้นลิฟต์ไปยังดาดฟ้าเรือเพื่อชมท้องทะเลยามค่ำคืน เดินผ่านบาร์เล็ก ตัดออกไปทางกาบเรือ มองลงอีกชั้นของดาดฟ้า เห็นสวนน้ำขนาดใหญ่ เรือลำนี้จุคนถึง ห้าพัน คน และเธอเป็นหนึ่งในลูกเรือพันกว่าคน แต่ไม่ว่าคนบนเรือจะมากมายแค่ไหน เธอยังรู้สึกตัวคนเดียว โดดเดี่ยวอย่างน่าประหลาด ผมยาวสยายสีดำสนิท ปลิวสะบัด ล้อสายลมแห่งท้องทะเล บุษบาเดินเล่นเชื่องช้าไปตามกาบเรือ จนสุดท้ายจึงมองเห็นป้าย ที่ส่วนบุคคลสำหรับพนักงานห้ามเข้า ชะงักเล็กน้อย แต่ในเมื่อเธอเป็นพนักงาน น่าจะเข้าไปได้ จึงยักไหล่แล้วออกเดินต่อ ความเงียบสงบของส่วนนี้ผิดไปจากด้านอื่น เธอเดินเลยไปทางกาบเรือ ใบหน้าค่อยผ่อนคลายลงจากเรื่องเมื่อหัวค่ำ เธอยังไม่แน่ใจนัก ว่าตัวเองเป็นอะไร รู้เพียงภายในร้อนรุ่มดั่งไฟ นั่งไม่ติดที่ต้องการลุกขึ้น แล้วหนีไปจากภาพที่เห็น ท้องไส้ปั่นป่วน มิคาอิน ว้าย เสียงหวานใส เอ่ยชื่อคุ้นหู บุษบาชะงักเท้าหยุดลง ความเงียบสงัด ทำให้เสียงหวานของผู้หญิงคนนั้นชัดขึ้น มิคาอิน <laughs> อย่าค่ะ ใจบีบรัด ไม่รู้สาเหตุ สะบัดหน้ากลับ แต่ความอยากรู้อยากเห็น ทำให้บุษบาตัดสินใจเดินกลับไป เธอเดินไปตามเสียงหวานแหวว ดังลอดมาเป็นระยะ กระทั่งมองเห็นอ่างจากุชชี่ขนาดใหญ่พอสมควร เธอยืนนิ่งในซอกมืด ซอกกาบเรือ ร่างนางแบบสาวชาวฮ่องกง ผมดำ ยาวเปลือยท่อนบน ค้อมร่างคนตัวสูงใหญ่ไว้เกือบมิด โผล่พ้นไหล่มน เห็นเพียงศีรษะผมดกหนา น้ำตาลเข้มอมแดง มือใหญ่ รั้งแผ่นหลังบอบบางเข้าหาตัว เกรงใจกันบ้างนะเว้ย เสียงผู้ชายอีกคนดังขึ้น ทำให้บุษบาหันความสนใจไปยังผู้ชายผมสีน้ำตาลอ่อน หน้าตาดี รูปร่างสูงใหญ่กว่า พลันจำได้ เขาคือเพื่อนของมิคาอิลที่อยู่ในผับคืนนั้น ชื่อ จอห์นแบล็ก เกรงใจทำไม ปกติไม่เห็นบ่น น้ำเสียงไม่ยีราดังขึ้น มือใหญ่ลูบไล้ทั่วตัวนางแบบ จับท้ายทอยสาวด้านบน ให้โน้มหน้าลงมาจูบดูดดื่ม บุษบาผงะออกหน้าซีดเผือดลง มือกำคอเสื้อชุดเดทแน่น ตรงตำแหน่งหัวใจด้านซ้าย ที่เต้นรัวกระหน่ำ ความรู้สึกบางอย่างเล่นงานเธอจนตั้งตัวไม่ติด ยิ่งกว่าตอนที่เห็นพวกเขาในโถงการแสดงดนตรี ภายในช่องท้องโหวงเหวงและมวลเป็นคลื่น ก่อนตีขึ้นแน่นหน้าอก คล้ายมีลูกไฟลูกใหญ่กลางทรวงอก ร้อนดั่งไฟเผา มิคาอินลาจากปากสวยของนางแบบ ไหลลงลาดไหล่ มือเอื้อมไปด้านหน้ากอบกุมทรวงงาม เสียงหวานใสของสรันด้าเงียบไป ได้ยินเพียงแต่สะอื้นเบาๆ ไม่ใช่สิ เป็นเสียงครางบางเบา ลอดมาจากลำคอระหง บุษบามองมือมิคาอิน หายไปใต้น้ำด้านหน้า จากนั้นร่างบางสะดุ้งแอ่นโค้งขึ้น ใจบางต้องการพุ่งตัวไปกระชากผมของผู้หญิงคนนั้น ออกจากร่างแกร่ง ต้องการดึงเธอขึ้นมาตบหน้า ด่าคำพรุสวาท เขาเป็นของฉัน บุษบาตกใจกับความรู้สึก ความคิดของตัวเอง เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ก่อนสะบัดตัวหันหลังกลับ วิ่งไปตามทางเดิม กระทั่งถึงซอกมุมมืดไม่ไกลจากจุดนั้น ผลุบหลบเข้าไปกอดตัวเองแน่น แพร ไม่นะ เธอจะชอบผู้ชายคนนั้นไม่ได้ รักเขาไม่ได้ แววเสียงฝีเท้าดังตามมา ทำให้บุษบาตกใจ รีบขยับตัว ผลุบหายลึกเข้าไปอีกในเงามืด เห็นร่างสูงใหญ่ ผมสีน้ำตาล วิ่งผ่านไป จึงทรุดตัวลงอุดปากไว้แน่น กลั้นลมหายใจไม่รู้ตัว สักพักจึงเห็นเขาเดินกลับไป ดวงตากวางเบิกกว้าง รับรู้ว่ามิคาอินมองเห็นเธอและจำได้ บุษบานิ่งรอ กระทั่งทุกอย่างเงียบสงัด จึงเดินออกมาจากเงามืด แล้วพาร่างอ่อนแรงกลับห้องพัก ครุ่นคิดไปตลอดทาง เธอรู้ตัวเองแล้วว่า ความรู้สึกคืออะไร เธอต้องจัดการให้แน่ใจว่า เธอจะไม่เจอกับเขาซึ่งหน้า อย่าให้เขาเห็นเธอ และเธอเองต้องเลิกคิดถึงผู้ชายคนนั้นได้แล้ว ผู้ชายคนที่ได้ความบริสุทธิ์ของเธอไป มิคาอินลูบไล้เส้นผมสีดำยาวของซันดรา คล้ายคลึงกับเธอคนนั้น ผู้หญิงที่เขานอนด้วยเพียงคืนเดียว และกลายเป็นภรรยาของคนอื่น เขาเงยหน้ามองดวงหน้าสวยอย่างคนเอเชีย เฉี่ยวคม แปลกตา แต่ซันด้าไม่ใช่แพรรี่ มือลูบลงใต้น้ำไร้ซึ่งสิ่งใดปกปิดเนียนนุ่มและพร้อมสำหรับเขาตลอดเวลาแต่ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาใฝ่ฝันหาความต้องการไม่อาจดับลงได้ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนผู้หญิงมาแล้วกี่คนยิ่งนับวันเขายิ่งหลงไหลแต่ผู้หญิงผมสีดำร่างบางยามฝากฝังภายในใจร่ำร้องเพียงเธอคนนั้นห่างตาในเงามืดพลันเห็นคนยืนอยู่ผมดำยาวเหยียดสยาย บอชิป มิคาอิน สันด้าร้องเสียงหลงเมื่อจู่ๆมิคาอินยกร่างเธอลงจากตักแล้วลุกขึ้นออกจากอ่าง เฮ้ยมิคาอินไปไหน จอนตะโกนถามแต่เพื่อนหนุ่มไม่ตอบมิคาอินกระโดดลงจากอ่างวิ่งไปตามทางเดินข้างกาบเรือวิ่งไปสักพักจนแน่ใจว่าไม่มีใครจึงหยุดลงในตาวาวโรดมองโถงทางเดินไร้คนมีเพียงแสงสลัวและลมแห่งท้องทะเลที่พัดเอากลิ่นความเค็มผสมความสดชื่นเข้าสู่นาสิกจมูกใหญ่งุ้มเล็กน้อยบานออกขากลางกับพื้นเรือปูด้วยไม้อย่างดีเวลาผ่านไปสักพักมิคาอินจึงหันกายกลับไปยังอ่างจากุชชี่ สรุปมีเรื่องอะไร เปล่าฉันกลับห้องก่อน มิคาอินคะมิคาอิน เสียงหวานใสตะโกนเรียกแต่บอสใหญ่เรือเดินสมุทรไม่เอ่ยตอบตะโกนกลับไปยังเพื่อนรัก หล่อนเป็นของนายจอห์น ร่างแก่งเดินย่ำเท้าด้วยแรงอารมณ์ลงลิฟต์ไปยังที่ส่วนตัวสำหรับผู้บริหารสู่ที่พักห้องขนาดใหญ่ที่มีบาร์ห้องนั่งเล่นภายในมิคาอินตรงไปยังโต๊ะเล็กหยิบซิการ์ขึ้นจุดสูบแล้วเดินออกระเบียงห้อง ยืนนิ่งทอดสายตายังท้องทะเลยามค่ำแสงไฟเกาะฮ่องกงระยิบระยับสะท้อนผิวน้ำ แพรรี่ ในที่สุดคุณก็มา
ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรแมนต์พริมรินอ่านให้ฟัง